พร้อมกับน้องชยุทธ วันนี้อยู่ที่สาขาราชบุรี สวัสดีแฟนๆช่อง YouTube ของ KRsmartCar วันนี้ผมจะพามาแนะนำ รถกระบะแคปซึ่งเป็นรุ่นยอดนิยม รุ่นหนึ่ง เป็น Toyota Revo Cab รุ่น Minor Change จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า รถเราสามปี ตัวนี้เป็นรุ่นที่สองนะครับ ตัวปรับแต่งหน้ากากหน้ากระจัง ที่เป็นที่รู้จักกันในรุ่นหน้าหล่อ รถจดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า สีขาวลงล้อแม็กเวลขอบ สิบแปด นะครับ ใหม่ๆเลย หนึ่งชุดนะครับ ตามสเต็ป หน้า เก้า นิ้วครึ่ง หลัง สิบ นิ้วครึ่ง
ยางปี สองพันยี่สิบ นะครับ
ภายในเป็นสีดำนะครับ ดำแบบทั้งคันนะครับ แผงข้างประตูพื้นพรม กำมะหยี่เบาะ นะครับ เป็นสีดำ ตัวรถสีขาวก็ตัดกันได้ดีสวยๆเลยนะครับ มีอ่า มีเป็นสี นะครับ เป็นสีดำ ดำสวยๆตัดสีบอลนะครับ มุมแคปด้านบน เล็กน้อยนะครับ พอสวยงาม มองแล้วรู้ดูถึงความสว่าง นะครับ หลังคานะครับ กับแผงประตูชิ้นบนนะครับ สีเดียวกันนะครับ ผ้าหลังคา เป็น สีบรอนซ์ครีมครีมนะครับ สวยๆ รถสามปีขับ สองหมื่น กว่ากิโลนะครับ ปีละไม่ถึง หนึ่งหมื่น นะครับ วันนี้ KRsmartCar สาขาราชบุรี นำมาจำหน่ายในราคา สี่แสนเจ็ดหมื่น บาท จัดโปรพิเศษ ถึงสิ้นเดือนมีนาคมนี้หรือว่า สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขายก่อน นำมาจัดโปรใหม่นะครับ พิเศษ ออกรถ หนึ่งพัน บาท แถมประกันภัยชั้นหนึ่ง รับประกันเครื่องเกียร์ หนึ่ง ปี อะไหล่ สอง เดือน ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน หนึ่ง ปี ซื้อรถกับ KRsmartCar วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ ออกรถ หนึ่งพัน บาท ผ่อน แปดพันเก้าร้อย บาท แปดสิบสี่ เดือน หนึ่งพัน บาทได้รถใช้งาน สนใจถูกใจหรือมองหารุ่นนี้อยู่ Revo Cab ปี สองพันสิบเก้า สีขาว ทักทายเข้ามาได้เลยนะครับ รถคันนี้เพิ่งเข้ามาสวยๆเลยยางเพิ่งเปลี่ยนเสร็จนะครับ ล้อยางใหม่ ต้นปีนะครับต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยางเดือนมีนาคมนี้ยางยางของปี ยี่สิบเอ็ด ยังไม่มานะครับ ซื้อแม็กใหม่ยางใหม่ช่วงนี้ก็ยังปี สองพันยี่สิบ นะครับก็จะได้ราคาพิเศษนิดนึง นะครับเริ่มจะนะครับกลางเดือนมีนาร้านยางก็เริ่มจะจำหน่ายให้แล้วนะครับถัดไปจากนี้ก็จะได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ล็อตนี้เรายังได้ยางปี สองพันยี่สิบ นะครับแต่ตีเป็นของใหม่นะครับเพราะว่าเป็นของที่เบิกใหม่ทั้งชุดเลยนะครับ ทั้งแม็กทั้งยาง ไมล์ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสิบสาม กิโลเมตรนะครับรถปี สองพันสิบเก้า นะครับหรือว่า สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จดทะเบียน ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในทางด้านเครื่องยนต์กันนะครับ Revo Cab ตัว J กับตัว E แตกต่างกันไม่มากนะครับ ตรงที่เป็น ฟังก์ชันพวงมาลัย นะครับอันนี้เป็นตัว J จะไม่มีฟังก์ชันพวงมาลัยแต่ได้กระจกไฟฟ้ากุญแจรีโมท นะครับปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าเช่นเดียวกัน แตกต่างที่ฟังก์ชันพวงมาลัยนะครับกับ ล้อแม็กนะครับ standard รุ่นโรงงานจะ รุ่น E จะมีแม็กมาให้นะครับส่วน J จะเป็นล้อกระทะเหล็กบรรทุก แต่ทาง KRsmartCar ของเรานำมาเปลี่ยน เป็นล้อเวลขอบ สิบแปด แถมให้ฟรีนะครับโปรถึงสิ้นเดือนมีนาคมนี้นะครับ ออกรถ หนึ่งพัน บาทแถมประกันภัยชั้นหนึ่ง หนึ่งปีรับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีรับประกันอะไหล่สองเดือน ส่งรถฟรีทั่วไทย ทำสัญญาฟรีทั่วไทย คันนี้ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับรถเป็นคศสองพันสิบเก้านะครับ จดทะเบียน สองพันยี่สิบ รถคันนี้จะซื้อในปี สองพันสิบเก้า ไปปลายปีนะครับเจ้าของจดทะเบียนใช้งานปี สองพันยี่สิบ คศผลิตนะครับ จะตีเป็น สองพันสิบเก้า นะครับ ส่วนวันจดทะเบียนนี่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบ นะครับ ก็อาจจะเป็นรถที่ผลิตในปลายปี สองพันสิบเก้า ฝ่าเจ้าของจะซื้อมาใช้นะครับดำเนินการจดทะเบียนตกมาในปี สองพัน ยี่สิบ นะครับ ก็อยู่รถอยู่ราวๆสองปีกว่าๆนะครับถึงสามปี ออกรถ หนึ่งพัน บาทนะครับแถมประกันภัยชั้นหนึ่ง หนึ่งปี ผ่อน แปดพันเก้าร้อย บาท แปดสิบสี่ เดือน โปรพิเศษสำหรับ Revo Cab สองพันห้าร้อย ซีซี ไอ้ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับขออภัยนะครับ เป็นเครื่องเอ่อ common rail หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า สองพันสี่ร้อย ซีซี ดีเซล เครื่องยนต์ตัวใหม่ เป็นระบบ โซ่ราวลิ้นนะครับ แตกต่างจากรุ่นก่อนนะครับที่เป็นวีโก้ หรือว่าเป็นไทเกอร์นะครับที่ผ่านมา รุ่นนี้เครื่องยนต์เป็นระบบ โซ่ราวลิ้นนะครับไม่ต้องวัดระยะทางในการเปลี่ยนสายพานนะครับ ใช้งานกันยาวๆ เครื่องเดินเรียบสะดวกนะครับ สองหมื่นสองพัน กว่ากิโล KR Smart Car ของเรามีนะครับสองบวกหนึ่งนะครับหรือว่าสามสาขานะครับเป็นชื่อ KR Smart Car หรือว่ากิจรุ่งโรจน์เจริญยนต์ของเรานะครับสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองนครปฐมนะครับ สาขาที่สองนะครับที่กำลังแนะนำหรือว่า ไลฟ์อยู่ในขณะนี้นะครับ เป็นสาขาราชบุรีอยู่อำเภอโพธารามนะครับเดี๋ยวเราจะลงลิงก์แผนที่พร้อมทั้งเบอร์โทรทีมงานฝ่ายขายของสาขาราชบุรีนะครับเดี๋ยวเรามาดูโค้ด เลขนะครับ ของตัวเครื่องยนต์นะครับแบบเดิมๆใหม่ๆนะครับ ให้ให้ให้น้องชยุทธนะครับซูมดูน็อตฝาครอบวาล์วไม่มีรอยขันถอดนะครับอันนี้เดิมจริงๆนะครับไมล์กิโลแท้ๆเลยนะครับ ออกห้างวิ่งเท่าไหร่ขายเท่านั้นเลยนะครับนี่ตามอายุรถเลยนะครับ ใหม่ๆเลยนะครับ เสื้อสูบนี้ยังใหม่อยู่ไม่มีคราบดินคราบลูกรังคราบเปื้อนน้ำมันเลยนะครับเดิมๆสวยๆหล่อๆเลยนะครับ อ่าเรามาต่อกันที่สาขาที่สามนะครับอยู่อำเภอเมืองสมุทรสาครนะครับตอนนี้ก็เปิดจังหวัดแล้วนะครับสามารถเข้าไปเลือกชมกันได้ อยู่ใกล้ที่ไหนนะครับติดต่อที่นั่นชอบรถคันไหนที่เราแนะนำติดต่อที่สาขานั้นนะครับ อยู่ไกลส่งทั่วไทยนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็นำไปส่งที่เชียงใหม่นะครับนครพนมนะครับเชียงใหม่เป็น อีซูซุ สี่ประตูนครพนมเป็นรถเก๋งมาสด้านะครับ ก็เดี๋ยวเราจะให้ทีมงานของเราเอ่อนะครับมารีวิวในการส่งรถเพื่อความมั่นใจให้กับคุณลูกค้าว่าซื้อรถนะครับดูรถไม่เป็นก็ซื้อรถกับเราได้นะครับกับ KR Smart Car วันนี้เรามาแนะนำ Revo แคป ปี สองพันสิบเก้า ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่น บาท ออกรถพิเศษ หนึ่งพัน บาท ได้รถใช้งานจริงๆนะครับ ลองยื่นเอกสารหรือลองทักทายเข้ามานะครับว่าออกได้จริงๆหรือไม่ใช้อะไรบ้างนะครับ ผ่อน แปดพันเก้าร้อย บาท แปดสิบสี่ เดือนนะครับ เอ่อ เดี๋ยวเราจะให้ทีมงานของเราลงลิงก์แผนที่และเบอร์โทรของฝ่ายขายนะครับ ปี สองพันสิบเก้า จด สองพันยี่สิบ รถประมาณ สาม ปีนะครับ แคปเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่น บาท ออกรถ หนึ่งพัน บาทจริงๆนะครับ ออกได้จริงๆ ลองเข้ามาคุยกันนะครับ ผ่อน แปดพันเก้าร้อย บาท แปดสิบสี่ เดือนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับ KRsmartCar ของเรานะครับ เดี๋ยวโอกาสถัดไปเราจะนำรถสวยๆที่ทำเสร็จใหม่ๆ ราคาถูกๆ โปรดีๆ มารีวิวแนะนำให้กับคุณลูกค้าเพิ่มเติมนะครับ ขอบคุณมากสำหรับการรับชมติดตามในคลิปนี้นะครับ ถูกใจนะครับ สนใจรถของเราเพิ่มเติมฝากกดนะครับ กดติดตามกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งนะครับ จะเตือนทุกเมื่อที่เรามีการอัปเดตนะครับ คลิปหรือว่าตัวรถรุ่นใหม่ๆ โปรโมชั่นใหม่ๆ คุณลูกค้าก็จะได้รับชมแล้วก็นะครับ ไว้เป็นตัวประกอบการตัดสินใจนะครับ ออชอบคันไหนสนใจรุ่นไหนที่เรายังไม่ได้รีวิวแนะนำหรือว่าคุณลูกค้านะครับ ต้องการ สามารถคอมเมนต์นะครับ แนะนำเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเราจะนำรถสวยๆราคาถูกๆมารีวิวแนะนำให้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการรับชมติดตามนะครับ ผมสมบัตินะครับ หรือว่าคุณปุ้ยนะครับ พร้อมทั้งน้องชยุทธหรือว่าน้องจ๊อบนะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปเราจะนำรถสวยๆราคาถูกๆโปรดีๆ มาแนะนำเพิ่มเติมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ